โนนกอกอุดรธานีค่ะหนองนาคำค่ะ นี่ค่ะ คนยังไม่กลับเลยค่ะ ติดลม คนติดลมมาเห็นว่าอุดร
มีหมอลำดู
เออ
นานที
เออ
งานฟรีพร้อม
งานฟรีพร้อมจ้ากลับแล้วเหรอคะ เจอกันที่สามพร้าวนะจ้า
กลับแล้วค่ะ
จ้า มาป่ะจ้า
โอเมาค่ะคุณแม่ค่ะ
เอาเอาเมาค่ะ
เมาแต่ไม่เหมือนเดิม
จ้าไม่เหมือนเดิมเออพอกันสามพร้าวเด้อ
มากันสามพร้าว
ไม่ได้กลับจ้ะ
ที่เราเห็นแล้วบ่ นี่
บาสบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะคะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับครับ
เดินทางปลอดภัยครับ เดินทางปลอดภัยลูก
ครับครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวให้ฟัง แม่น
บอก เออมันเป็นผัด
ก็ตอนแรกนึกว่ามันบักท่านสุกท่านเนา
มันเป็นแบบบักท่านช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เอออร่อยใช่ไหมเออไฟ จริง
ว่าทำไมยังไม่เต้ยลาเลย
เอาล่าเหรอดิ
ลาตอนไหนพี่ไม่ได้ยิน
โอ้ยโอ้ย
ถ้าได้เต้ย
กันตามมา
มีติมมาให้ได้เต้ยล่ำล่าเลย
แม่ติมมาอยู่
เอาอีกบ่
เอาอีกว่ะ
เอาอีกตัวว่าเต้ยล่าก่อน
เอาไปย่อมเอฟซีไปย่อมกลับมาเลย
ว่าต้องเต้ยล่าก่อน
อ๋อ
เสีย
เสียงเลย
ก่อนมาให้เต้ยล่าพี่มาให้ได้ตังค์
เอา
เอาเอา
ไม่ได้ตังค์ใคร
งานบ่ท่านในต่างทานเลย
ไม่ได้เต้ยล่าอยู่ไหน
มาโชคดีนะลูกนะโชคดีนะคะโชคดีค่ะบ๊ายบาย
ครับผมเดินทางปลอดภัยนะ
บาส มยอมกลับเลย เอฟซีเต็มสนามเลย โทษนะคะ
แม่อะไรนะแม่อะไรนะที่บอก
แม่แม่จากสวีเดนครับ
คือรอแท้คือรอแท้
ผมถ่ายให้แล้วนะครับ
นี่
ครับ
โอ้ย
ก็เลยเวที
ของแท้คือรอแท้
ครับขอบคุณอะไรครับ
โชคดีนะลูกนะ
พอไม่หายไม่ไปครับผม
เอาหายไปไป
สวัสดีครับ
ไปข้างหลังบ่ได้เพราะว่า
โอ้วันนี้กลับกรุงเทพแล้วยอดเลย
ไปร้อยเอ็ดเดี๋ยว
เจอกันกรุงเทพครับผม
บ๊ายบายครับ
ฝากไปหาสวีเดนหน่อย แม่สวีเดน
เพิ่นเก็บเพิ่นเก็บแล้วไปโชคดีเด้อเอาเอาเงินให้ในโฮมกันเอาเดี๋ยวส่งส่งยายโฮมส่งค่ารถยายโฮมกันบ่ได้คุณเอาตังค์อ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าค่ะมือแรกไม่ได้ไป เออ ไอ้มือแรกไอ้มันอยู่ไกลไหมอยู่อยู่แถบแถบแถบเออเออโอเคค่ะค่ะค่ะ
เจอกันใหม่
ค่ะ
เออเจอกันใหม่
ไป <laughs> เอาเอาเอาเดี๋ยวเจอกันไปเอารถกัน
จอดไซเนี่ย
พูดอ่ะบรรยากาศค่ะ หลังเลิก โอ้คนยังหลาย เอ้า <laughs> กลับแล้วแต่หอดเศร้าเลย รถออกมาท่านได้บ่
ครับ
เออ ไปร้อยเอ็ดตอนบ่
แวะบ้านก่อน ครับแวะบ้านก่อน
ไปบ้าน ไปบ้านตัวก่อนบ่อ๋อ
ครับ แวะบ้านไปเอาเอกสารพรบรถ
คนขับรถให้การใช่ค่ะ
พรบรถหมดครับ
อ๋อพรบพรบรถหมดคันไหนคันนี้บ่
หมดวันศุกร์คันเนี่ยครับ
อ๋อคันที่ขับอยู่เหรอ
หมดหมดวันศุกร์พอดี
อุ้ยคนหลายคักไงกุ๊บเลยย่างออกมาก็บ่ได้คนหลายคักเตรียมตัวออกแล้วบ่อืม
ครับมันออกมาได้แล้วมัน
ถ้าแม่นออกได้ก็ออกได้เลยตอนนี้แม่น
ได้ไปแล้วฮอดแล้วป่านนี้สิฮอดแล้ว
แม่น
เราเราถ่ายคลิปเลยไล่คลิปเดียวไปเลย
เออ เออโอ้ยพุ่นขยะ <laughs> สุดยอด คนเยอะมาก คนเลื่อนหมื่นเลยหมื่นน่ะมะ
โอ้ยแต่บ่เปล่านี่เก็บกระป๋องเบียร์นี่
แม่นอยู่
ได้ค่าน้ำมันกลับบ้านนั่นแหละนี่นะ
แม่น <laughs> โอ้ยคนหลายคัก
สาวหัวไปได้ละ
ฮะ
ขึ้นรถเด้อตกรถเด้อ
ผู้ใด
สาวรถออกได้ไปเลยเด้เนี่ย
เงาะบ่ เงาะบ่
ครับ
นางไปถ่ายคลิปอยู่มั้ง
ครับขึ้นน้ำไปถ้าขึ้นรถเพราะว่าสองกิโลงวกก็เอาละรับเรียบร้อย
ผู้ใดเงาะโอ้
เงาะ ผู้นั้นก็รับเลย <laughs>
บ่ โอ้เพิ่นสบายใจแล้วเพิ่นมีคนขับรถหลับสบายแล้ว
รับสบาย
อืม
คนขับรถเป็น
ครับผม
เสียงแดง
ครับครับก็เดี๋ยวเพิ่งแยกแยกรับอย่างเดียว
<laughs> รับอย่างเดียว รับถ้าเป็นพลขับ
ว่าที่ถุงขั้วครับหาทุ่มนอน
อืม
ตื่นกับเตยล่าพอดี
เออ
เขาจะตื่นตีสี่เขาจะลุกได้ลุกน้ำกันอย่างนี้เสียงลุก
เออ เราก็ไปหานอนยามวันเนี่ย วันเอา
ในรถแล้วครับที่เขารถในรถแล้วเขารถแล้ว
อยู่ในรถนอนแล้วล่ะ
ว่าหันเห็นอยู่ข้างหลังผมด้วย
แม่ครับได้ที่มีเปิดสตาร์ทรถอะไรกันเขาละ
เออ ค่ะ บรรยากาศเก็บของแล้วค่ะ
สาวเงาเลย
ไว้เจอกันใหม่ค่ะ เอฟซี
เข้าบ้านก่อน
อืม
ที่อาบน้ำที่บ้านผม
โจอยู่อำเภอใด
ผมอยู่ทวัดครับ
จังหวัด
วัดบุรี
ราชบุรี
แต่ได้แฟนไม่ได้แฟนจังหาร
อืม
ครับแวะ
อ้าว แล้วมันไกลบ่ที่แสดงมื้อ มื้อนี้
จากบ่ครับเกือบสามร้อยโลครับ
บ่ หมายถึงว่าบ้านน่ะบ้านเออ
บ้านผมบ่
จากที่หม้องนี้
อย่างนี้ไปประมาณร้อยกิโล เกือบเกือบเกือบสองร้อยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ขอดก่อนขอด
เออ
ขอดแวะก่อนแวะพาอาบน้ำไปอาบน้ำก่อน
อ๋อแวะก่อน อาบน้ำก่อนกินข้าวอาบน้ำก่อน
มัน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 เขาร้อยเอ็ดแล้วมันจะไป
เขาจังหารเขาละเอียดแล้วก็จังไปสุวรรณครับ
สวนอืม
ห้าสิบหกกิโลครับ
ห้าสิบหกกิโลก็บ่ไกลดอกอืม
ครับออกจากละเอียด
สามร้อยเอ็ดไป
ครับ แล้วก็คือมันอยู่ในตัวสุวรรณเลยมันว่าอยู่ไกลอยู่ติดอยู่ตัวตัวเมืองเลย
ค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะเอฟ ซีขอบคุณมากค่ะ ฝากชมคลิปครัวคุณหนุ่ยด้วยนะคะ
ครับบ้านนี้ตัวเมือง
จะนำคลิปดีๆมาฝากเอฟ
แล้วมันก็จะได้กลับมา
ซี ทุกท่านเลยนะคะ
จากนี้ก็มันก็จะไปอ่า
ขอบพระคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
เครื่องในบ่ เขาไปเครื่องในก่อนเครื่องในหรอกกลับมา
เนี่ย
กลับมาสู่ของหลวง กลับมาทาแสดงบ่ คือต้องไปต่อครับวันที่สิบสี่สิบสี่สิบห้าแน่เลยห่างกันแค่หกสิบโลสิบสี่สิบห้า
อืม
อยู่ในร้อยเอ็ด
ครับแน่เลยเลยจากเทเลพูนไปที่สมเด็จห่างกัน
เสรภูมิกับว่าไก่เนี่ย
สะพานซี่เลยครับซี่แยกสะพานซี่เลยพวกวัดของอ่าวัด